สวัสดีค่ะ ทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่องยานี UK ค่ะ <laughs> น้องแฟรงค์จอมป่วน <laughs> What are you doing? What are you doing? <laughs> Get out the way, wait there. Let mommy open this parcel. Okay? Good boy. มาค่ะทุกคนพอดีว่ายานีสั่งของมานะคะวันนี้ เดี๋ยวยานีจะมาเปิดกล่องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวยานีจะให้ดูค่ะ ยานีเพิ่งได้รับสดๆร้อนๆเลยนะคะวันนี้ <laughs> ยานีสั่งไปเมื่อวานซืนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูว่ามันคืออะไรนะคะ <laughs> เครื่องเล่นใหม่ล่าสุดของยานีค่ะ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวนะคะ Oh, you wanna see what is it, darling? What? Oh, you wanna help? You wanna help? Okay. Help mommy. Yeah. Hey, no. No, don't play with the knife. You're gonna help mommy. There you go. Take that down for mommy. Good. <laughs> ตลกน้องแฟรงค์ Okay, take that out for mommy. Go on, take it out for mommy. <laughs> No. Okay, let mommy put it there now. Let mommy leave it there. Okay. <laughs> โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็มันก็คือนี่ค่ะ เป็นเครื่องทำกาแฟอันใหม่นะคะ ยานีเคยมีเครื่องทำกาแฟเป็นแบบเป็นเครื่องอัดอะค่ะ เป็นเหมือนเครื่องทำกาแฟสดอะค่ะ เราใส่ผงกาแฟลงไปแล้วก็อัดลงไปแล้วก็เอาไป อะไรนะ ไป <laughs> คอนเน็กกับเครื่องทำกาแฟแล้วก็ กดทำกาแฟค่ะ คือกาแฟแบบนั้นมันต้องใช้เวลาในการทำอะนะคะ ยานีก็เลย ไม่ได้ใช้เครื่องกาแฟเครื่องนั้นเลยค่ะ ยานีเอาวางเอาไว้จนขึ้นสนิมอะนะคะ <laughs> ยานีก็เลยเอาไปทิ้งค่ะ เอาให้พี่นิกเอาลองไปให้คนอื่นนะคะ เอาไปให้พนักงานที่ทำงานเนาะว่าจะมีใครเอาไปใช้ต่อหรือเปล่า ถ้าไม่มีใครใช้ต่อเราก็จะเอาไปทิ้งค่ะ ยานีก็เลยมาสั่งเครื่องนี้ค่ะทุกคน ก็เป็นเครื่องทำกาแฟแบบ แคปซูลนะคะ ก็จะเป็นง่ายๆ เป็นเครื่องทำกาแฟง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ ยานียังไม่เคยใช้เครื่องกาแฟแบบนี้เลยนะคะ ก็เคยใช้แต่เครื่องกาแฟแบบเป็นคล้ายๆเครื่องกาแฟสดอะเนาะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยว เรามาเปิดดูข้างในค่ะว่า อันนี้ยานีไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะคะ แต่พอดีว่ายานีดูรีวิวนะคะ แล้วรีวิวเขาดีค่ะ ยานีก็เลยสั่งมาลองใช้ดูนะคะ <laughs> พอดีว่าอยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ก็เลยลองสั่งอันนี้มาใช้ดู นี่ค่ะ ข้างในก็มี คู่มือ นะคะ คู่มือการใช้ ต่างๆนานา รุ่นนี้ก็จะเป็น Tassimo My Way 2 นะคะ Tassimo My Way 2 Coffee Machine นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะว่า ขนาดของเขานะคะ ขนาดแล้วก็ ลักษณะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเครื่องเล็กๆ น่ารักน่ารักกระทัดรัดนะคะ ก็ ยานีลอง ซื้อมาใช้ดูค่ะ อันนี้นะคะ ฮัลโหล อันนี้ก็จะเป็น ตรงถังใส่น้ำนะคะ เขาก็จะมีแบบเป็นนี่ค่ะ เป็นฟิลเตอร์นะคะสำหรับกรองน้ำเนาะ ถังน้ำก็ ใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ ก็รู้สึกว่าจะประมาณ 1.3 หรือว่า 1.8 ลิตรนี่แหละค่ะ 1 ลิตรกว่าๆนะคะ ยานีจำไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวยานีจะลอง ใช้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเป็น water filter นะคะ เป็นฟิลเตอร์กรองน้ำนะคะ เราก็ Hello someone want to help mommy? Yeah, you want to help mommy? No, not playing with knife. นี่ค่ะ มันจะเป็นฟิลเตอร์เล็กๆนะคะ เราก็ใส่ลงไป ในเนี่ยค่ะ ในถังน้ำนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวยานีจะเอาไปล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถอดได้นะคะสำหรับวางแก้วสูงๆนะคะ มันจะเป็นที่ รองรับนะคะ ที่วางแก้วอะค่ะ ก็โอเคเนาะ มันเป็นของยี่ห้อ Bosch นะคะ ยี่ห้อ Bosch แต่ว่ารุ่นมัน Tassimo Tassimo My Way 2 นะคะ แต่ยี่ห้อเขาก็คือยี่ห้อ Bosch นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะลองไปใช้ดูค่ะ ยานีจะไป ลอง ทำกาแฟดื่มนะคะ Hello, what is it, darling? You wanna see something? <laughs> นี่ค่ะ น้องแฟรงค์ น้องแฟรงค์ไปตัดขนมาแล้ว You've been to grooming yesterday, didn't you, darling? You have been to grooming yesterday. You're looking handsome now today. You're looking handsome. Are you handsome boy? You handsome boy. Get down now. Get down now. Good boy.
ก็ยานีได้ซื้ออันนี้มาต่างหากด้วยค่ะ มันเป็นคล้ายๆที่วางเครื่องทำกาแฟแล้วก็เป็นตัวนี้ใน ตัวเดียวกันนะคะ มันก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้ก็คือที่ใส่แคปซูลของกาแฟ นะคะ ที่เรา จะดื่มเนี่ยค่ะ ที่เราจะทำนะคะ ยานีก็จัด เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟที่ยานีแล้วก็พี่นิกชอบดื่มนะคะ ก็ซื้อมาจัดวางเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวยานีก็จะ ทำกาแฟเลยค่ะ นี่ค่ะ ยานีเติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ในแทงมีน้ำอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวยานีจะ ทำกาแฟ อันนี้จะเป็นกาแฟที่ยานีชอบกินนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยานี ใส่ อันนี้ก็จะเป็น กาแฟที่เราใส่นมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ มันจะมีที่ปรับอุณหภูมิของกาแฟนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของกาแฟตรงนี้ค่ะ เราปรับได้นะคะ จะเอากาแฟแบบอ่อนกลางหรือว่าเข้มข้นค่ะ แล้วก็จะเอาขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ กำลังทำกาแฟอยู่นะคะ เราต้องรอให้ไอ้ไฟกระพริบเนี่ยมันหยุดกระพริบก่อนนะคะนี่ มันหยุดกระพริบแล้วยานีก็จะเอา ตัวนี้ออกมาใช้เสร็จแล้วเรารีไซเคิลได้ด้วยนะคะ นี่ ใส่ตัวกาแฟลงไป ที่ทำงานยานีเขาจะมีเจ้าตัวนี้นะคะ ที่เขารีไซเคิลเจ้านี่ค่ะ ไอแคปซูลกาแฟที่ใช้แล้วนะคะ โอ้ลืมกด นี่ค่ะทุกคน กาแฟสดๆอร่อยมากเลยค่ะ ยานีคิดว่ามันอร่อยกว่ากาแฟสดบางที่อีกนะคะ รสชาติมันจะกลมกล่อมกว่า ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกาแฟชนิดไหนอะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเจ้าตัวที่ยานีชอบดื่มนะคะ คือมันจะกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้น ครีมมี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยานีขอตัวไปดื่มกาแฟก่อนนะคะ